สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมแล้วก็ทาสแมวทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องทรายแมวที่เราสั่งมาจากในเพจนะคะ เหตุผลที่เราสั่งมาจากในเพจ เพราะว่าได้ราคาที่ถูกกว่าในร้านเยอะมากๆเลยค่ะ ถือว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทรายแมวแบบคริสตัลนะคะ ก็คือซื้อจากเพจนี้ก็คือคุ้มมากๆเลย เราได้ราคาที่ถูกลงมาเป็นสิบเลเลยนะคะ จากหนึ่งซอง เอ๊ะ นี่ ตัวนี้ร้องอยากออกไปข้างนอกเลย เพราะว่าน้องน้องมันกวน น้องแมววิเชียรมาศกวน เขาก็เลยอารมณ์เสียจะออกไปละ ขู่ใหญ่เลย ขู่ทำไมลูกฮะเดี๋ยวแม่มามีเอาขนมแมวเลียให้กินนะ เอาไหม เอาไหม รอบนี้สั่งขนมแมวเลียมาด้วย เพราะว่าหาซื้อตามร้านก็คือไม่ค่อยมีอ่ะทุกคน ต้องซื้อตามเพจถึงจะมี ครับ แล้วก็มี เอ่อทรายแมวชนิด ชนิดใหม่ เราเอามาลองดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่แบบนี้ค่ะ ปกติรอบที่แล้วเราสั่งแบบนี้มานะคะ รอบนี้ก็ยังคงสั่งแบบนี้มา เอ่อ อีกสี่ถุงนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบใหม่ อันนี้เอามาลองใช้ดูก่อน ว่ามันจะดีเหมือนกันไหม แต่ยี่ห้อเดียวกัน ก็เลยซื้อมาลองก่อน เอา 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 ตบ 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 ตบค่ะ ตบค่ะ เนาะ พี่ก็ตบน้องแล้ว เพราะว่าไม่อยากให้น้องเข้าใกล้นะคะส่วนน้องเมโลตอนนี้ก็คือหน้าตึงมากค่ะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ ไม่ชอบให้น้องเข้ามาใกล้เขา เขาเป็นแมวที่มาก่อน ตอนนี้น้องอายุเกือบเกือบห้าปีแล้วค่ะ เขาเป็นแมวที่ชอบนอนมาก บาง บางครั้งก็นอน สองถึงสาม ชั่วโมงเลย นอนยาวๆเลย ถ้าไม่มีใครกวนเขานะ เขาก็จะนอนยาวๆเลย แต่น้องแมวของ แต่น้องแมวตัวเนี้ย เขาอายุแค่ประมาณแปดเก้าเดือน เขาก็ยังมีความซนอยู่ และเขาก็จะชอบไป ไปหยอกไปเล่น มันก็จะทำให้น้องดำของเราก็คือนอนไม่อิ่ม พอนอนไม่อิ่มก็จะแบบโมโห พอโมโหก็จะพานมาถึงพวกเราด้วย จับก็ไม่ค่อยได้ อ้อนก็ไม่มี ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงทรายแมวกันต่อนะคะ ปกติเราจะใช้แบบคริสตัลแบบนี้ รอบที่แล้วสั่งแบบนี้มา รอบนี้ก็ยังคงสั่งแบบนี้มาค่ะ สั่งมาสี่ถุงสำหรับอันนี้ แต่ก็อยากลองแบบนี้ แบบนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นทรายแมวแบบเต้าหู้ ทำจากถั่วลันเตา ก็เลยอยากลองดูว่ามันจะ ใช้ดีเหมือนกันไหม ปกติแบบนี้แมวสองตัวขนาดแปดลิตร ก็จะใช้ประมาณ สองถุงกว่าๆต่อเดือนนะคะ สองถุงกว่าๆต่อเดือนไหม หรือประมาณสามถุง ประมาณสองถุงกว่าๆนะคะทุกคน ก็เลยว่าเออลองซื้อแบบนี้มา ถ้าเกิดว่ามันใช้ดีเหมือนกัน ก็จะสั่งแบบนี้มาบ้าง เพราะสามารถ สามารถเอาเอ่ออึแมวลงในชักโครกได้ อันนี้ก็เหมือนกัน เวลาแมวอึเราก็เก็บอึแมวใส่ลงในชักโครกแล้วก็ทิ้งได้เลย ก็คือมันสะดวกสบายสำหรับคนที่เลี้ยงแมวตามอพาร์ตเมนต์ตามอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเวลาเก็บขี้แมว ไม่มีเวลาเอาขี้แมวออกไปทิ้ง อะไรเงี้ย แล้วก็ แมวอึปุ๊บเราก็เก็บลงในชักโครกได้เลย ประมาณนั้นค่ะ ก็มีความสะดวกสบายแล้วก็ดับกลิ่นขี้แมวได้ดีด้วย แต่ราคาก็อาจจะแพงหน่อย แต่ก็คุ้มกับการที่เราจะต้อง เสียเวลาแล้วก็ คอยดมกลิ่นขี้แมวเวลามันอึมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือตอบโจทย์มากเลย ส่วนตัวนี้ก็บ่นตลอดเลย จะออกไปข้างนอกเมื่อไหร่จะเปิดประตูให้ผมสักทีประมาณนั้น มาเรามาดูไอ้นี้ต่อนะคะทุกคน เราสั่งไอ้นี้มาด้วย ซึ่งขนมแมวเลียก็ เอ้ย ถ้าเราสั่งมาน้อยจัง ขนมแมวเลียก็คือหายากนะคะ ตามร้านนี่คือไม่ค่อยมีเลย นี่อะไรเอ่ยน้องเมย์
ไม่หายากหรอก
เอาเหรอ ก็บางที่ก็ไม่เห็นเนาะ Lidl ก็ไม่มี
เรื่องเขาก็มี
เออ บางร้านมันก็ไม่ได้มีขายทั่วไปนะคะทุกคน มันต้องมีไปตามร้านแมวอะไรเงี้ยถึงจะมี ซูเปอร์ทั่วไปบางทีมันก็ไม่มีขนมแมวเลีย วันนี้เราก็เลยสั่งมาให้น้องสี่ถุงนะคะ ซื้อแบบราคาไม่แพงมากค่ะทุกคน เพราะมันมี อันที่ราคาแพงกว่านี้อีก อันนี้ก็ สี่ซองนี้ราคาหนึ่งยูโรนิดๆค่ะ ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม น้องแมวของเรานะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการแนะนำทรายแมวแบบคริสตัลค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าเราได้ใช้ทรายแมวแบบเต้าหู้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมแล้วก็ทาสแมวให้ได้รับชมอีกอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทาสแมวทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ